สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วิวีนะคะโอเคเพราะว่าเด็กเรียนภาษาจีนนานแล้วนะคะ老师ก็จะ test เด็กๆค่ะเด็กๆจะจำได้อะไรอ่ะมาวันนี้มาทบทวนนะคะวิดีโอนี้ก็คือทบทวนคำศัพท์โอเคโอเคนะคะเอ่อก่อนเวลาเรียนนะคะขอการทักทายก่อนทักทายจริงนะโอเคอย่างนี้จำได้ไหมการไหว้นะคะการทักทายโอเคนะคะฝึกก่อนนะคะหนึ่งสองสามสี่ก่อนโอเคตรง <laughs> 一二三四五六เก็บนิ้วโป้ง七八九十โอเคไหมตอนนี้พูดนี้好老师ด้วยตรงค่ะอืม你好老师โอเคทบทวนคำศัพท์คำที่หนึ่งก่อนคำที่หนึ่งคือคำเกี่ยวกับผลไม้นะคะเราเรียนนานแล้วนะคะเราก็จะให้เด็กจำได้เพราะว่าถ้าอยากให้เด็กจำได้ใช่ไหมก็จะทบทวนหลายรอบนะโอเคคำที่หนึ่งก่อนคำที่หนึ่งอ่ะอันนี้มันพูดว่าอะไรคะเหลียวอะไรเหลียวเหรียญใช่ไหมจำได้ใช่ไหมคะเหลียวเหรียญเหลียวเหรียญเหลียวเหรียญนะโอเคต่อไปคำต่อไปคือแตงโมภาษาจีนชีอะไรชีกัวใช่ไหมชีกัวชีกัวน่ากลัวชีกัวแตงโมน่ากลัวนะจำได้ว่ากลัวนะชีกัวชีกัวชีกัวโอเคเหลียวเหรียญกับชีกัวต่อไปคือคำองุ่นภาษาจีนพูดว่าผูเถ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 าโอเคนะผูเถาอืมต่อไปใช่ก็คือกล้วยภาษาจีนพูดว่า香蕉ใช่ไหม香蕉香蕉香蕉นะ香蕉โอเคอ่ะแอปเปิลล่ะแอปเปิลพูดว่า苹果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 จำได้ว่า果นะ苹果โอเคอ่ะกล้วยภาษาจีนว่า香蕉แอปเปิลพูดว่า苹果โอเคอ่ะต่อไปคือสตรอเบอรี่ภาษาจีนว่า草อะไร草อะไร草莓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 จำได้นะ草莓ต่อไปใช่ก็คือมะม่วงภาษาจีนพูดว่า芒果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 อืมโอเคอ่ะตอนนี้มาพูดตามเราสี่รอบหนึ่งนะโอเคคำที่หนึ่งคือมังอะไรมังอะไรคะมังกัวใช่ไหมมังกัวคำที่สองคือเถาไหมมองเห็นไหม 草莓草莓草莓คำต่อไปคือ苹果苹果苹果ฝั่งนี้คือ香蕉อ่ะ香蕉香蕉นะ香蕉香蕉กล้วยค่ะต่อไปคือ葡萄葡萄องุ่น葡萄葡萄โอเคใช่ก็คือเหลวอะไรอ่ะ <laughs> เหลวเหรียญเหลวเหรียญเหลวเหรียญโอเคอ่ะฝั่งนี้คือ西瓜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 นะคะ西瓜西瓜โอเคตอนนี้นะเราชื่อพูดภาษาจีนเด็กๆลองแปลเป็นภาษาไทยนะโอเคคำที่หนึ่งก่อนคำที่หนึ่งนะคะอืม葡萄แปลว่าอะไร葡萄葡萄葡萄แปลว่าอาอะไรองุ่นใช่ไหม葡萄葡萄葡萄องุ่นนะโอเคคำต่อไปคืออืม苹果苹果แปลว่าอะไร苹果แปลว่าแอปเปิ้ล苹果苹果苹果แปลว่าแอปเปิ้ลนะต่อไปคือ草莓草莓แปลว่าอะไร草莓草莓แปลว่าสตรอเบอรี่ใช่ไหมอ่ะ草莓นะชอบไหมชอบอ่ะเราก็ชอบอืม草莓นะ草莓草莓ต่อไปคือ香蕉香蕉แปลว่าอะไร香蕉สีเหลืองหวานหวานคืออะไรอะคือกล้วยใช่ไหมขอขอโทษค่ะอันนี้อะไร香蕉แปลว่ากล้วยนะ香蕉香蕉โอเคใช่ก็คือ芒果芒果แปลว่า芒果แปลว่าอะไร芒果แปลว่ามะม่วงมะม่วงมะม่วงแปลว่า芒果นะ芒果มะม่วงโอเคคำต่อไป西瓜西瓜แปลว่าอะไรคะ西瓜แปลว่าแตงโมใช่ไหม西瓜นะต่อไปคือสุดท้ายเหลียวเหรียญเหลียวเหรียญแปลว่าอะไรเหลียวเหรียญแปลว่าทุเรียนนะเหลียวเหรียญแปลว่าทุเรียนนะคะเหลียวเหรียญเหลียวเหรียญอันนี้อันนี้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็ถึงคำเกี่ยวกับอาหารขนมโอเคอะอืม คำที่หนึ่งก่อน เค้กอะเรียนแล้วใช่ไหมเค้กภาษาจีนว่าอะไรอะ蛋อะไร 蛋糕ใช่ไหมชอบกินนะเราก็ชอบกิน蛋糕蛋糕蛋糕อ่ะใช่ก็อันนี้คืออะไรอะนมวัว นมวัวนมวัวภาษาจีนว่า เหนียว เหนียวอะไรอะ เหนียวไหน เหนียวไหนนะอันนี้ดีไหมอันนี้มองเห็นไหมอ่ะเหนียวไหน เหนียวไหนนะเหนียวไหน ที่ต่อไปคือไข่ไก่ภาษาจีนว่าจี 蛋鸡蛋นะไก่แปลว่าไก่พูไก่พูดว่าจีไข่แปลว่า蛋นะ鸡蛋鸡蛋鸡蛋โอเคอ่ะต่อไปคือขนมปังขนมปังพูดว่า เมี่ยน เปาใช่ไหม เมี่ยนเปาอ่ะเมี่ยนเปาเมี่ยนเปาต่อไปคือบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวภาษาจีนว่าอืม เมี่ยน แถว เป็นเป็นข้าวแถวอ่ะเส้นๆยาวๆอ่ะเมี่ยนแถวเมี่ยนแถวข้าวแถวนะเมี่ยนแถวแปลว่าบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเมี่ยนแถวโอเคต่อไปคือ ข้าวสวยข้าวเปล่าอ่ะภาษาจีนว่า หมี่ ฟั่น นะหมี่อะไรหมี่ฟั่น หมี่ ฟั่น หมี่ ฟั่นโอเคหมี่ฟั่นแปลว่าข้าวเปล่านะโอเคอ่ะ ต่อไปมาทบทวนกับเราสินะคำที่หนึ่งคือ蛋糕คำที่สองเหนียว奶鸡蛋อืม 面包面条อืม 米饭โอเคตอนนี้นะเราจะพูดภาษาจีนนะเด็กๆแปลเป็นภาษาไทยนะคำที่หนึ่งก่อน คำที่หนึ่งคือเหนียวไหน เหนียวไหนแปลว่าอะไร เหนียว เหนียวแปลว่าวัวอ่านั่นคืออะไรนะเหนียวไหนคือ นมวัวอ่ะนมวัวนะคะเหนียวไหนนะ โอเคต่อไปคือจี蛋จี蛋แปลว่าอะไร จี蛋แปลว่าไข่ ไข่อะไร ไข่ไก่นะจี蛋นะไข่ไก่จี蛋จี蛋จี蛋ไข่ไก่อ่ะ โอเคต่อไป เมี่ยนเปา เมี่ยนเปาแปลว่าอะไร เมี่ยนเปาแปลว่า เมี่ยนเปาแปลว่า ขนมปังเมี่ยนเปาเปาแปลว่าเป็นวงกลมกระเป๋าอ่ะเปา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 อ่ะเมี่ยนเปาแปลว่าขนมปังเมี่ยนเปานะโอเคอ่ะต่อไปคือเมี่ยนแถว อะไรเป็นแถวเส้นๆยาวๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอ่ะใช่เมี่ยนแถว เมี่ยนแถวนะเมี่ยนแถวต่อไปคืออืมหมี่ฟั่น หมี่ฟั่นแปลว่า แปลว่าข้าวเปล่าอ่ะ米饭米饭แปลว่าข้าวเปล่าอ่ะอย่างสุดท้ายเด็กชอบนะเราสุก็ชอบคืออะไรอ่ะ เค้กใช่ไหมเค้กภาษาจีนพูดอะไร 蛋อะไร 蛋糕ใช่ไหม蛋糕อันนี้แหละ 蛋糕นะ蛋糕โอเคนะคะวันนี้ก็ทบทวนนี้แล้วนะคะ เก็บหมดเวลาแล้วขอทักทายจริงนะทักทายกันทักทายกับ老师นะโอเค谢谢老师เก็บนิ้วโป้งนะ老师再见โอเคบ๊ายบาย。